วัสดีค่ะ วันนี้มาวาดลุงพลป้าแต๋นกันเนาะเพื่อนๆ อ่ะ เริ่มเลย ไปเลือกกระดาษ ให้เป็น เอ สี่ จ้า แล้วก็เดี๋ยวเราไปเพิ่มรูปกันเนาะ โดยที่เลือกอัลบั้มเนาะ แล้วก็ไปเลือกในรูปของเราเลย อ่ะ ขยับขยายได้แล้วก็กดตกลงไปเลยนะจ๊ะ อ่ะ ดูรูปนะ อ่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเลื่อนรูปที่สองลงมาไว้ข้างล่างเนาะ เพื่อที่จะให้วาดลากเส้นอยู่ข้างบนเนาะ มา อ่ะ ปากกาหัวจุ่มแบบแข็งเหมือนเดิมนะจ๊ะ อ่ะ ตั้งค่าความเสถียรด้วยนะ ให้ไปที่สิบเลยลองดูเส้นเนาะว่าใช้ได้หรือยัง อ่ะ ไปปรับค่าสเก็ตนะให้มันบางลง เราจะได้แบบสเก็ตใน layer ที่สองนะ อืม เริ่มร่างเลยจ้า เพื่อนๆก็ลากเส้นไปตาม อ่า ผม เอ่อ ตามแนวผมแนวหน้าอะไรได้เลยนะเพื่อนๆ แล้วแต่เพื่อนๆเลย ไปดูกันจ้ายาวๆเนาะซูมๆดูนะเพื่อนๆ เนี่ยเดี๋ยวคอยดูว่าแบบเส้นมันได้ไหม มันจะครบเส้นหรือเปล่า หรือไม่บางทีแบบเรามองไม่เห็นเงี้ย แล้วก็ซูมเข้าไปวาดใกล้ๆเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวปิดตาแล้วก็มาดูภาพร่าง เอ้ย น่ารักอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวลงสี <laughs> รอดู เดี๋ยวไปเติมตาให้ป้าแตนหน่อย ป้าแตนยังไม่มีตาเนาะ ตาดำยังไม่มา อ่ะ เราปิดเส้นตาดูอีกหนึ่งครั้งนะจ๊ะ ได้แล้วเห็นไหม สวยอยู่นะเนี่ย แต่เรามาดูว่าถ้าลงสีมันจะได้ไหม <laughs> มันจะเละไหม โอเค เดี๋ยวไปต่อจ้ะ มาจ้ะ ลงสีต่อ อ่ะ เดี๋ยวไปเพิ่ม layer กันขึ้นมาเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะ layer ที่สามที่เราจะลงสี เดี๋ยวเราก็ค่อยๆลงสีพวกรายละเอียดเสื้อผม อะไรอย่างเงี้ยไปก่อน ให้เป็นพื้นหลัง ให้เป็นพื้น พื้นสี พื้นสีแรกจ้ะ อืม เนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปเลือกสีเนื้อเนาะ เดี๋ยวมันต้องลองดูว่าสีเนื้อไหนมันจะเข้ากับแบบ เดี๋ยวลองดูจ้ะ อ่ะ ลองดู เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะ เราเปิดการบังคับไว้ปิดไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเส้นแหลมๆตอนลงสี ไปจ้า ลาก layer ที่สามลงมานะ ให้รูปเส้นเนี่ยมันอยู่ข้างบน เพราะเราจะลงเส้นมันจะได้ไม่ทับเนาะ ถ้าเราไปลงเอา layer ที่สองขึ้นไปไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวสีมันจะทับ ก็คือเส้นน่ะมันจะมองแบบไม่สวย เดี๋ยวทำ layer ตามปลาเลยเนาะ อ่ะ แล้วก็ลงสีกันไปยาวๆเลยจ้า เราจะลงสีพื้น แล้วก็ค่อยๆเก็บสีอื่นไปด้วยเนาะ อ่ะ เราลงสีพื้นเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาลงสีผมกัน ไปเลือกสี <coughs> จะเอาสีเทาๆนะเพื่อนๆ ดูเปลี่ยนแปลงก็บัตรเดิมเหมือนกันนะ อ่ะ ค่อยๆไล่ไปเนาะ เก็บรายละเอียดส่วนผมไปเรื่อยๆเลยจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวลงผมของป้าแตนลุงพล เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปกันต่อนะจ๊ะ อ่ะ ดูไปยาวๆ ลงสีเสร็จไปแล้วเนาะ มาลงสีเสื้อลุงพลกันต่อเลย เลือกเป็นสีน้ำเงินเนาะ แล้วก็ค่อยๆใช้บรัชเลือกสีไป ถ้ามันไม่มีเส้นนะ เราสามารถใช้ถังสีเลยก็ได้นะ แต่อันนี้มันมีแบบเส้นที่ขาดอะ ปาก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะลงได้หรือเปล่า ก็วาดวาดล่างๆกรอบไว้ให้เขาก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวมาวาดเสื้อพี่อุ๊บ ก็เป็นสี ออก เขาเรียกว่าอะไรอะ ปาจะให้ได้แบบสีออกเขียวๆครีมๆ อืม โอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยนบัตรด้วยนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นบัตร อ่า ปากกาหัวจุ่มแบบแข็ง อืม เพื่อให้ตัดกรอบเส้นเสื้อเนาะ แล้วก็ค่อยเทสีลงไป ลงสีเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปทำเงากันจ้ะ อ่ะ ไปตั้งค่านะเพื่อนๆ ตรงนี้เลย เปิดการบังคับให้เฟด เพื่อให้แบบปลายปากกาเราเป็นแบบแหลมๆนะ เนี่ยมันจะแบบเป็นแหลมๆสวยๆแบบนี้ โอเคจ้า ก็ไล่ๆลงไปเลย สีเข้มกว่าขึ้นมาอีก เงาที่เราลงเนาะก็ตามเสื้อที่มันยับยับเป็นรอยยับของเสื้ออะไรเงี้ย เราก็ลงไปเลย ค่อยๆลงไปเนาะ เดี๋ยวของลุงพลกับป้าแตนก็เดี๋ยวทำเหมือนกันเนาะ แต่จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะจ๊ะเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปลงเนื้อผิวกันเนาะ เลือกเป็นสีที่เข้มขึ้นมาเนาะ เหมือนสร้างเงาให้กับเนื้อผิวเนาะ โอเค ก็วาดไปตามจุดที่ปลาลงลงไปเลยเนาะ ก็บัตรเดิมนะคะเพื่อนๆ เนี่ย เพื่อนๆก็สังเกตดูเนาะ ตามจุดที่ปลาลงเลย ปรับบัตรเล็กใหญ่แล้วแต่เพื่อนๆจะปรับเลยเนาะ มา สร้าง layer แล้วใช่ไหมที่ห้าปุ๊บ แล้วเราก็ทำการเลื่อนให้ ตัว layer ที่หกเนี่ยขึ้นไปข้างบน แล้วเราจะสามารถลงสีได้เนาะ ถ้าไว้ข้างล่างมันอาจจะมองไม่เห็นเส้นก็ได้ อาจจะมองไม่เห็นจุดสีขาวๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆ โอเคก็ลงตาไปเลยจ้ะ อ่ะ มาดูวิธีการลงปากนะจ๊ะ สีปากก็ลงสีอ่อนๆไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไล่ด้วยสีเข้มๆตามอีกทีเนาะ อ่ะ ดูตามปลาไปเลยจ้า layer ที่หกเนาะ เจ็ดก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าอย่าลืมสลับเนาะ อืม โอเค อ่ะ เดี๋ยว ไปทำเสื้อป้าแตนให้แบบดูสวยๆหน่อย ไปเปลี่ยนบัตรให้เป็น airbrush สามเหลี่ยมเนาะ เพื่อที่จะมา blend blend ให้มันแบบที่เป็นเส้นชัดๆอะเอาแบบให้จางๆลงหน่อยเนาะ ไล่แสงให้เสื้อลุงพลแบบมีสีอื่นๆบ้างเนาะ มันจะเป็นสีน้ำเงินอย่างเดียวมันก็แปลกๆ โอเคก็ไล่ๆไปเลย เป็นแสงลงตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะมองเนาะ โอเคจ้า ไปเรื่อยๆเลย อ่ะ ต่อไปมาไล่แสงไล่สีของผมลุงพลกับป้าแตนกัน สีนี่มันเป็นสีเทาใช่ไหม เราก็ลงสีไปออกขาวๆนิดนึง ให้มันแบบมีเงา แล้วเดี๋ยวก็ไปตบท้ายด้วยสีดำๆอีกนิดนึง เพื่อเป็นเงาหลบอะไรเงี้ย แล้วผลสุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะต้องไปทำเงาชัดอะเออขึ้นมาเพื่อให้มันแบบดูมีมิติขึ้นมานิดนึงเนาะ ไปดูจ้า ลงสีไล่เสร็จแล้ว ไปเปลี่ยนบัตรแล้วก็ให้เลือกเป็นหัวจุ่มแบบแข็งเนาะ แล้วก็มาทำเป็นเงาแบบชัดๆดูว่าเออแสงตรงไหนอย่าลืมบังคับการให้เฟดด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวหัวมันจะไม่แหลมนะเพื่อนๆ ปาก็ลืม โอเคเนี่ยเราไล่ไป อยากให้แบบมันเป็นแนวไหนเงาแบบไหนอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เรา สร้าง layer กันดีกว่า โดยเพิ่ม layer ไปเลย layer ที่แปด อ่ะ บวกไป แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการ เลือกสีดูว่าอยากให้สีแบบ พื้นหลังอะไรเงี้ยมันเป็นสีอะไร ก็เลือกเลยแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าสีไหนมันจะเหมาะมันจะเข้าเนาะ เราอยากสร้างเงาสร้างอะไรก็ได้นะ แล้วแต่เราเหมือนกัน อืม ค่อยๆแบบวาดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องรีบเนาะ ค่อยๆเก็บเก็บไป อยากได้อะไรเพิ่มก็ใส่ อยากได้อะไรลดก็ไปลบได้เลยแล้วแต่เพื่อนๆเนาะ อ่ะ เสร็จแล้ว เราว่าสีนี้สวยไปดูพื้นหลังนะ นี่กดลงข้างล่าง พื้นหลัง แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนสี เอาสีใกล้เคียงกันแหละ เนี่ย ปาอยากลากเส้นกรอบข้างล่างด้วย ให้ดูแบบมีมิติขึ้นมา โอเค อ่ะ ใช้ไม้บรรทัดดีกว่าจะได้สวยๆเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งเนาะที่แบบช่วยเราได้นะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวพอเวลาเราไม่ใช้เนาะ เราก็เลือกออฟไป ได้ละ เส้นตรงๆ อ่า แล้วก็มาเขียนชื่อลุงพลกันหน่อย ลุงพลกับพี่อุ๊บเนาะ โอเค ก็สำหรับเพื่อนๆเนาะ ที่แบบอยากจะมาลองวาดรูปอารมณ์แบบประมาณนี้น่ารักน่ารัก อืม ปาก็เอาวิธีการมานำเสนอเพื่อนๆนะ อยากให้เพื่อนๆแบบลองวาดดู เพื่อนๆอาจจะมีแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ มีทักษะเนี่ยเก่งกว่าปาเนาะ ปาก็ฝึกไปเรื่อยๆ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ปาด้วยนะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ ที่ดูจนจบ บ๊ายบาย